สถานที่อันน่ารื่นรม พระพุทธภาษิต กาเมวายดิวายรัญเย นินเนวาวายดิวาทะเล ยัตถะอรหันโตวิหรันติ ตังภูมิรามะเนยกัง แปลว่า พระอรหันต์ทั้งหลาย อยู่ในที่ใด จะเป็นบ้านก็ตามป่าก็ตามที่ลุ่มหรือที่ดอนก็ตาม ที่นั้นย่อมเป็นสถานอันน่ารื่นรม อธิบายความ คำว่าพระอรหันต์นั้นเป็นชื่อของท่านผู้ได้บรรลุคุณธรรมอย่างหนึ่ง คืออรหัต หมายถึงความเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสไม่มีโลภโกรธหลงเหลืออยู่ในจิตใจอีกเลย คำอรหันต์นี้นอกจากมีความหมายว่าห่างไกลจากกิเลสแล้ว ยังมีความหมายอื่นๆอีกซึ่งท่านกล่าวเป็นคำร้อยกรองไว้เป็นบาลีเพื่อนักเรียนบาลีจำง่ายดังนี้ อาละกัตตาหตัตตาจะ กิเลสารีนะโสมุนิหตะสังสาระจกาโร ปัจจยาดีนะมาระโห นโรโหกโรติปาปานิอรหังเตนะวุจติ แปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระนามอย่างหนึ่งว่าอรหันต์ เพราะเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่งเพราะทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส อาละกัตตา สองเพราะเป็นผู้สามารถกำจัดข้าศึกคือกิเลสได้แล้ว สาม เพราะทรงหักกรรมแห่งสังสารจักรได้แล้ว หตสังสาระจากาโร สี่ ทรงเป็นผู้ควรรับปัจจัยสี่ที่ทายกถวายด้วยศรัทธา ปัจจยาดีนะมาระโห ห้าไม่ทรงกระทำบาปในที่ลับ นรโหกโรติปาปานิ ข้ออื่นๆมีความหมายแจ่มแจ้งแล้ว ขออธิบายเฉพาะข้อที่สามเพียงเล็กน้อย คือข้อว่าทรงหักกรรมแห่งสังสารจักรได้แล้ว สังสารจักรแปลตามตัวว่าการหมุนไปแห่งสังสาระ คือการเวียนว่ายตายเกิดท่านเปรียบด้วยการหมุนไปได้ของล้อรถธรรมดา เมื่อกรรมของมันแน่นหนาอยู่เมื่อกรรมของมันถูกหักเสียแล้วก็ไม่อาจทรงตัวอยู่ได้ สังสารจักรนี้ก็เหมือนกัน เมื่อยังมีกิเลสเป็นกรรมอยู่ก็ยังหมุนไปได้ แต่เมื่อกรรมคือกิเลสถูกหักเสียแล้ว การหมุนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ก็สิ้นสุดหยุดลง บุคคลผู้มีกิเลสสิ้นแล้ว ได้นามว่าพระอรหันต์นี้จะอยู่ที่ใดที่นั่นก็กลายเป็นที่รื่นรมเพราะใจของท่านรื่นรมตรงกันข้ามเมื่อใดใจกังวลเมื่อนั้นบุคคลจะอยู่ที่ใดก็ไม่มีความสุข สถานที่จะดีสักเท่าไรอาหารจะประณีตสักเพียงไร เมื่อใจไม่มีความสุขมีแต่ความวิตกกังวลเสียแล้วที่นั้นก็เหมือนนรก ความวิตกกังวลเป็นมารของความสุข บางทีและเสมอๆมนุษย์เราชอบสร้างเรื่องขึ้นมาให้ใจวิตกกังวลเล่น ชอบสมมติล่วงหน้าไปนานๆและมักสมมติสิ่งที่น่ากลัว สมมติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มากมายหลายเรื่องแล้วจะทำอย่างไรคงจะทนไม่ได้ เมื่อคิดเช่นนี้ใจก็วิตกกังวลล่วงหน้าไปหลายๆปี พอถึงเวลานั้นเข้าจริงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางร้ายเลย ความวิตกกังวลล่วงหน้ามาเป็นปีๆนั้นจึงเป็นเพียงความทุกข์กินเปล่าไม่ได้รับประโยชน์อะไรคุ้มค่าเลย ด้วยเหตุนี้ทางจิตวิทยาจึงสอนเราว่า ถ้าจะคิดสมมุติขอให้สมมุติไปในทางที่ดี ผลดีจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่ผลที่แน่นอนก็คือ ทำให้ใจของเราเป็นสุขรื่นรม บางทีใจของเราก็คิดถอยหลังไปถึงเรื่องเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา ดีบ้างไม่ดีบ้างส่วนมากเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเพราะฝังใจได้นานกว่า ส่วนเรื่องดีมักจะลืมเร็ว เมื่อนึกถึงเรื่องไม่ดีในอดีตใจก็กังวลอีก ใจของคนเราจึงมีเรื่องกังวลอยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพื่อความเป็นสุขในชีวิตประจำวันท่านจึงสอนให้ฝังอดีตเสีย ปิดประตูอนาคตเสีย อยู่แต่ในปัจจุบันอดีตก็ล่วงไปเสียแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึงแต่ปัจจุบันนั้นอยู่ในมือของเรา เราจะทำกับมันอย่างไรอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรก็สุดแล้วแต่ว่า เราทำปัจจุบันอย่างไร อดีตของเรามันล่วงไปเสียแล้วกลับคืนไม่ได้อีกแล้ว ความจริงมันเป็นปัจจุบันของเวลานั้นเหมือนกัน ถ้าเราทำสิ่งอันไม่ดีไว้มันก็กลายเป็นอดีตอันขมขื่น เราทำดีไว้กลายเป็นอดีตอันรื่นรม ฉะนั้นจึงย้ำให้เห็นว่าปัจจุบันสำคัญอย่างยิ่งมันอยู่ในมือของเราแล้วเราจะทำกับมันอย่างไร มีพระรูปหนึ่งอยู่ป่าฉันอาหารครั้งเดียววันหนึ่งมีผู้มาถามท่านว่าทำไมผิวพรรณจึงผ่องใส ท่านตอบว่าเพราะไม่ตามเศร้าโศกถึงเรื่องในอดีต ไม่หวังเพ้อในเรื่องอนาคตมีชีวิตอยู่ด้วยเรื่องปัจจุบันเพราะฉะนั้นแม้จะฉันอาหารเพียงครั้งเดียวในหนึ่งวันผิวพรรณก็ผ่องใส มองในแง่ของการปฏิบัติธรรม ปัจจุบันธรรมนั้นเป็นหัวใจของการปฏิบัติวิปัสสนา เรื่องที่เราชอบวิตกกังวลถึงในอนาคตนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิดขึ้น ลองทำบัญชีดูก็ได้ว่าในวันนี้เดือนนี้ปีนี้เราวิตกกังวลเรื่องอะไรบ้าง แล้วคอยดูว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือไม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิดขึ้น พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงแก่นางวิสาขามหาอุบาสิกาที่บุพพารามเมืองสาวัตถีทรงปรารภพระเรวตะเถระน้องชายพระสารีบุตร มีเรื่องย่อดังนี้ พระเรวตะเถระเป็นน้องชายพระสารีบุตร น้องชายคนสุดท้อง น้องคนอื่นๆของท่านทั้งหญิงและชายได้ออกบวชตามท่านกันหมดแล้ว คือน้องสาวสามคนชื่อจาลาอุปจาลาและศรีสุปจาลา น้องชายสองคนคือ จุนทะและอุปเสนะ มารดาของท่านเกรงว่า พระสารีบุตรจะชวนน้องชายคนเล็กบวชอีกเสียอีกจึงคิดจะผูกเรวตกุมารไว้ให้มั่นด้วยเครื่องผูกคือการครองเรือน จึงจัดแจงให้แต่งงานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ เมื่อญาติประชุมกันอวยพรให้คู่บ่าวสาว ญาติทางฝ่ายหญิงได้กล่าวว่า ขอเจ้าจงเห็นธรรมที่ยายของเจ้าเห็นแล้ว จงมีอายุยืนนานเหมือนยายของเจ้า เรวตกุมารสงสัยว่าอะไรคือธรรมที่ยายของเด็กหญิงเห็นแล้ว คนไหนคือยายของเด็กหญิง เขาถามญาติทางฝ่ายหญิง พวกญาติได้บอกให้เขารู้จักหญิงคนหนึ่งซึ่งมีอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี ฟันหลุดผมงอกหนังหดเหี่ยวตัวตกกระหลังโกง เรวตกุมารถามว่าหญิงที่เขาแต่งงานด้วยต่อไปจะต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหรือ ได้รับคำตอบว่าถ้าอยู่นานไปก็จะต้องเป็นเหมือนกันอย่างนั้น เรวตกุมารสลดใจว่า สรีระนี้แม้ดูงามแต่ไม่นานนักชราก็จะมากลืนความงามเหล่านั้นเสียหมดสิ้น อุปติสสะพี่ของเราคงเห็นเหตุนี้แล้วจึงออกบวช เราเองก็ควรจะหนีออกบวชเสียในวันนี้ทีเดียว เมื่อพิธีแต่งงานเสร็จแล้ว พวกญาติได้อุ้มเขาขึ้นสู่ยานกับเจ้าสาวพากลับบ้าน เขานั่งในยานไปได้หน่อยหนึ่ง บอกญาติว่าปวดท้องอุจจาระ ขอลงถ่ายอุจจาระ พวกญาติก็หยุดยานคอย เขาทำดังนี้บ่อยๆหลายครั้ง พวกญาติเห็นว่าเขาไปไปมาๆบ่อยๆจึงไม่ได้ระวังรักษาเข้มแข็ง ในครั้งสุดท้ายเขาบอกว่าให้ญาติขับยานไปเรื่อยๆก่อน เขาเสร็จธุระแล้วจะเดินตามไป เมื่อได้โอกาสก็หนีไปยังสำนักของภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัดกลุ่มหนึ่งประมาณสามสิบรูป ขอบวชกับภิกษุเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ผู้มีอายุท่านประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมพวกข้าพเจ้าไม่ทราบว่า ท่านเป็นพระราชโอรส หรือบุตรของอมาตย์ จักให้ท่านบวชได้อย่างไร ท่านไม่รู้จักกระผมหรือเรวตกุมารถาม ไม่รู้จัก กระผมเป็นน้องชายของอุปติสสะ ก็ใครเล่าคืออุปติสสะ ท่านผู้เจริญ ท่านเรียกพี่ชายกระผมว่าสารีบุตร เมื่อกระผมเรียกชื่อเดิมว่าอุปติสสะพวกท่านจึงไม่รู้จัก ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ถ้ากระนั้นมาเถิดพี่ชายของท่านสั่งไว้แล้วเหมือนกันว่าถ้าท่านมาขอบวชให้บวชให้ เมื่อบวชแล้วภิกษุทั้งหลายได้ส่งข่าวไปบอกพระสารีบุตรเถระ พระสารีบุตรทูลลาพระศาสดาว่าจะไปเยี่ยมน้องชาย แต่พระศาสดาทรงขอร้องว่าอย่าเพิ่งไปเลยให้รออยู่ก่อน ล่วงไปอีกสองสามวันพระสารีบุตรทูลลาอีก พระศาสดาทรงขอร้องอย่างเดิม และตรัสว่า พระองค์ก็จะเสด็จไปเหมือนกัน ฝ่ายสามเณรเรวตะคิดว่า ถ้าเราจะอยู่ที่นี้พวกญาติอาจตามมาพบได้ จึงเรียนวิธีทำกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์แล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปในป่าไม้สแก ลึกเข้าไปอีกประมาณสามสิบโยชน์ได้บรรลุอรหัตผลในพรรษานั่นเอง เมื่อออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรทูลลาพระศาสดาเพื่อเยี่ยมน้องชายอีก พระทศพลตรัสว่าพระองค์ก็จะเสด็จไปเหมือนกัน พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสาวกเป็นอันมากเสด็จไปเยี่ยมสามเณรเรวตะ เมื่อไปได้หน่อยหนึ่งถึงทางสองแพร่ง พระอานนท์ยืนอยู่ที่ทางสองแพร่งทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้ามีทางอยู่สองทางทางหนึ่งอ้อมประมาณหกสิบโยชน์ มีมนุษย์อยู่ตลอดทาง อีกทางหนึ่งตรงประมาณสามสิบโยชน์เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์ จะเสด็จไปทางใด ศิวลีมากับพวกเราด้วยไม่ใช่หรืออานนท์ คำอธิบาย พระศิวลีเป็นพระสาวกที่เลิศในทางมีลาภ ไปที่ไหนไม่อดอยาก เมื่อพระศิวลีตามเสด็จด้วยแม้จะไปทางไหนภิกษุสาวกก็จะไม่ลำบากเรื่องอาหาร พระศาสดาจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าให้ไปทางตรง มาด้วยพระเจ้าข้า ถ้าศิวลีมาด้วยพวกเราควรไปทางตรงนั่นแหละ ตำนานเล่าว่าครั้งนั้นพวกเทพเจ้าได้ช่วยเหลือภิกษุสงฆ์เป็นอันมากทั้งเรื่อง ที่พักอาศัยและอาหาร เพราะเทพเหล่านั้นคิดว่า เราจะทำสักการะแก่พระศิวลีเถระ พระผู้เป็นเจ้าของเรา ตลอดระยะทางกันดารสามสิบโยชน์นั้นพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ได้อาศัยบุญของพระศิวลีโดยตลอด ฝ่ายพระเรวตเถระ ความจริงยังเป็นสามเณรแต่ที่เรียกว่า พระเถระเพราะท่านใดเป็นพระอรหันต์แล้ว ทราบการเสด็จมาของพระศาสดาและภิกษุสงฆ์แล้วได้เนรมิตที่อยู่สำหรับภิกษุสงฆ์ และที่ประทับของพระศาสดาด้วยฤทธิ์ของตน พระศาสดาประทับอยู่ที่นั่นเดือนหนึ่งได้ทรงอาศัยบุญของพระศิวลี ในเรื่องอาหารบิณฑบาต บรรดาภิกษุทั้งหลายที่มาพักอยู่ที่นั่นมีภิกษุแก่สองรูปคิดติเตียนพระเรวตะว่า ภิกษุนี้รูปเดียวทำการก่อสร้างเสนาสนะมากมายอย่างนี้ จะมีเวลาบำเพ็ญสมณธรรมอย่างไร พระศาสดาทรงเห็นแก่หน้าว่าเป็นน้องชายพระสารีบุตร จึงเสด็จมาสู่สำนักของเธอผู้ประกอบนวกรรม คือการก่อสร้าง เห็นป่านนี้ วันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลกในเวลาใกล้รุ่ง ได้ทรงทราบความคิดของภิกษุสองรูปนั้นแล้ว เมื่อประทับอยู่ที่นั้นสิ้นเดือนหนึ่งแล้ว ในวันเสด็จออกได้ทรงอธิษฐานให้ภิกษุสองรูปนั้น ลืมบริขารบางอย่างไว้ เช่นหลอดน้ำมันและรองเท้าเป็นต้น เมื่อเสด็จออกไปภายนอกได้หน่อยหนึ่งก็ทรงคลายฤทธิ์ ทั้งสองรูปรู้สึกตัวว่าตนได้ลืมของไว้ จึงกลับไปอย่างตะลีตะลาน ถูกหนามไม้สแกตำเท้า พบห่อสิ่งของของตนแขวนห้อยอยู่ที่ต้นสแก เพราะเวลานั้น พระเรวตเถระก็คลายฤทธิ์แล้วเหมือนกัน เสนาสนะที่ท่านสร้างขึ้นด้วยฤทธิ์จึงหายไปด้วย พระศาสดาเสด็จกลับมายังบุพพาราม ภิกษุแก่สองรูปนั้นล้างหน้าแต่เช้าไปดื่มข้าวต้มในเรือนของนางวิสาขาผู้ถวายอาคันตุกภัต นางวิสาขาถามถึงที่อยู่ของพระเรวัตตะว่า รื่นรมน่าอยู่หรือไม่ ภิกษุพวกนั้นตอบว่า รกไปด้วยไม้สแกมีหนามมากเหมือนที่อยู่ของพวกเปรต ต่อมาอีกหน่อยหนึ่งมีภิกษุหนุ่มสองรูปมา นางวิสาขาถวายข้าวต้มแล้วถามถึงเรื่องที่อยู่ของ พระเรวตะอีก ภิกษุหนุ่มสองรูปตอบว่าน่ารื่นรมจนไม่อาจพรรณนาประดุจเทวสภา ประดุจเนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์ นางวิสาขาเป็นโสดาบันเข้าใจในความเห็นที่แตกต่างกันของภิกษุสองพวกว่าพวกหนึ่งคงเห็นสถานที่เมื่อพระเถระยังไม่คลายฤทธิ์ พวกหนึ่งคงเห็นเมื่อคลายฤทธิ์แล้ว นางคิดว่าจากทูลถามพระศาสดา เมื่อเสด็จมา แต่เมื่อพระศาสดาเสด็จมาเสวยเสร็จแล้วจึงทูลให้ทราบว่า มีภิกษุสองพวกมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องที่อยู่ของพระเรวตะอย่างไหนถูกต้อง พระศาสดาตรัสว่า อุบาสิกาจะเป็นบ้านหรือเป็นป่าก็ตาม พระอรหันต์อยู่ที่ใดที่นั้นน่ารื่นรม ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า กาเมวายดิวารัญเยเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น บุพกรรมของพระศิวลี ต่อมาอีกวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องพระศิวลีว่า เพราะเหตุไรพระเถระจึงอยู่ในท้องของมารดาตั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน เพราะกรรมอะไรจึงเคยตกนรก และเพราะกรรมอะไรจึงเป็นผู้เลิศด้วยลาภเลิศด้วยยศ พระศาสดาตรัสเล่าบุพกรรมของพระศิวลีให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี พระอุบาลีเป็นชายบ้านนอกคนหนึ่ง ได้ถวายรวงผึ้งคือน้ำผึ้งทั้งรวง แก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไม่ยอมขายน้ำผึ้ง แม้มีคนขอซื้อด้วยราคาพันกหาปณะ ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายรวงผึ้งนั้น พระศิวลีจึงเป็นผู้เลิศด้วยลาภและด้วยยศ อันหนึ่งด้วยอานิสงส์แห่งทานนั้น เมื่อตายแล้วไปบังเกิดในเทวโลก สมัยต่อมาจุติจากเทวโลกเกิดเป็นรัชทายาทแห่งกรุงพาราณสี เมื่อได้ครองราชย์แล้วยกทัพไปล้อมนครหนึ่งไว้ เจ้าครองนครนั้นทำการป้องกันอย่างแข็งแรง ให้ชาวเมืองออกไปนำฟืนและน้ำเป็นต้นจากภายนอกพระนครทางประตูเล็ก จึงสามารถครองตนอยู่ได้แม้ถูกข้าศึกล้อมอยู่ พระราชาล้อมนครนั้นอยู่ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน พระราชนีจึงแนะนำว่าให้ปิดประตูเล็กเสีย พระราชาทรงปฏิบัติตาม เมื่อชาวเมืองออกไปภายนอกไปได้จึงปลงพระชนพระราชาของตนเสียในวันที่เจ็ด แล้วถวายราชสมบัติแก่พระราชานั้น ด้วยกรรมนี้ เมื่อสิ้นอายุแล้วพระราชานั้นบังเกิดในนรกอเวจี เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จึงทรมานอยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือน และนอนขวางช่องคลอดอยู่เจ็ดวัน เพราะปิดประตูเล็ก ขึ้นชื่อว่ากรรมอันบุคคลไม่ควรดูหมิ่น อีกวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องพระเรวตเถระว่า เป็นผู้มีลาภมีบุญน่าชมเชยสามารถสร้างที่พักแก่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์จำนวนมากได้โดยลำพังตนเพียงผู้เดียว พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุตรของเราไม่มีบาปไม่มีบุญ เพราะบาปและบุญเธอละได้แล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตในพราหมณ์วรรคว่า บุคคลใดในโลกนี้ละเครื่องข้องสองอย่างคือบุญและบาปได้เราเรียกบุคคลนั้นผู้ไม่โศกปราศจากกิเลสดังธุลี ผู้หมดจดว่าเป็นพราหมณ์